ชลรัศมีกับ VIP ชลรัศมีกับ VIP
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการชลรัศมีกับ VIP นะคะ วันนี้ที่พบกับคุณผู้ชมเป็นวันสุดท้ายของปี 2558 แล้วนะคะ แล้วชลรัศมีกับ VIP อยู่กับคุณผู้ชมมาครบ 7 ปีกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 ในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ วันนี้ที่พาคุณผู้ชมนะคะ มาที่พิพิธภัณฑ์สุขสะสม บนถนนพุทธมณฑลสาย 2 ค่ะ แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่ามาที่นี่ต้องมีความสุขอย่างแน่นอน เพราะว่าที่นี่เขารวบรวมนะคะ เอาของเล่นของใช้ของสะสมโบราณ ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันบางชิ้นนี่นะคะเขาบอกว่าเป็นชิ้นแรกๆในเมืองไทยค่ะ ตลอด 2 วันนี้ทิพย์จะพาคุณผู้ชมมามีความสุขนะคะ กับการได้ชื่นชมเรื่องราวดีๆ ของแขกรับเชิญ VIP ตลอดปี 2558 พร้อมกับย้อนไปดูอดีตที่น่าจดจำนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาติดตามชมค่ะ
ชลรัศมีกับ VIP.